ร่วมสนับสนุนโดย b l e s h r a l Collagen สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0914996649 เดินตามฝันไม่หยุดสำหรับครูต้นน้ำชิติภัทรกว่าจะได้มีซิงเกิลเป็นศิลปินเต็มตัว ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมามากมายค่ะ วันนี้เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณครูต้นน้ำ ชิติภัทรนะครับ กว่าจะมาเป็นเพลงบ่สมฮักในวันนี้นะครับ คุณครูผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบในการร้องเพลง ก็จะมีการไปประกวดที่นั่นที่นี่บ้างนะครับ ก็มีเวทีหนึ่งนะครับที่ผมไปประกวดเนาะนะครับ เป็นเวทีน่าจะเป็นของจังหวัดนะครับผมไปประกวดแล้วก็ร้องไปได้สักพักหนึ่งกรรมการก็ไล่ลงจากเวทีเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมร้องเพลงไม่ชัด เหมือนตอนนั้นรู้สึกเสียใจแล้วก็เลยแบบ กลับมานะครับ พัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ ก็ยังมีการประกวดร้องเพลงตามรายการต่างๆบ้างนะครับ แต่ก็แพ้ตลอด มาบรรจุเป็นข้าราชการครูที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ยังไม่หยุดร้องเพลงนะครับ ก็ยังร้องอยู่นั่นนะครับ ผมก็อัดคลิปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย จนมีรายการหนึ่งนะครับ ติดต่อ นั่นก็คือรายการ I Can See นะครับผม แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเทปครูเต้ยอภิวัฒน์นะ โอ้โห ผมยิ่งดีใจมากๆนะครับ ช่วงนั้นคือครูเต้ยอภิวัฒน์นี่บูมมากๆ ผมก็โดนเลือกด้วยนะครับ ให้ร้อง featuring คู่กับครูเต้ย ดีใจมากๆวันนั้น หลังจากนั้นก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ เขาก็ติดต่อผมเข้ามา คุยกับเขาสักพักหนึ่ง พี่เขาก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวพี่จะลองให้คุยกับพี่คนนี้นะ พี่พลเขาเป็นเจ้าของค่ายพีรพลนะครับ พี่พลเขาก็ โยนเพลงมาเลย บอกว่าถ้าตกลงก็เอาไปเลย ปล่อยซิงเกิลแรกเลยนะครับ ในค่ายพีรพลเรคคอร์ดนะครับ ก็คือเพลงฮักอ้ายบอนะครับผม ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ผมปล่อยได้ไม่นานนะครับ โควิดมันเริ่มซาลงนิดนึง ผมก็มีโอกาสนะครับ เดินทางไปที่ห้องอัดสำบายใจ ก็ไป ร้องเพลงนี้เลยนะครับ เพลงบ่สมฮักนะครับผมใช้เวลาฝึกนานมาก อัดนานมากนะครับ เพลงนี้ก็ รู้สึกแบบได้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนั้นมากนะครับ เพราะว่า อาจารย์ที่คุมนะครับ เขาแบบ คือเหมือนว่าเก็บรายละเอียดผมได้ดีมากๆเลย ฝากทุกคนนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมกับเพลงบ่สมฮักอย่าลืมไปชมกันนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ
โอ้โห กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่ง่ายๆจริงๆค่ะ ต้องใช้ความพยายามมุกมานะมากๆ เอาเป็นว่าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มตามฝันที่ชื่อ ครูต้นน้ำชิติภัทรคนนี้กันด้วยนะคะทุกคน ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย